สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นอยู่ที่ห้านะคะ ก็เข้าชุด เด่นนะคะ เข้าห้าห้านะคะ หนึ่งก็เจาะไม่เข้านะคะ หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ แปดหนึ่ง สามก็จะเป็นสามแปดนะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ เข้าแต่ชุดเด่นนะคะ ห้าห้านะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ ให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะคะ วิ่งห้าแล้วก็วิ่งสามนะคะ หนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ส่วนห้านะคะ แอดก็จะให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า แล้วก็ห้าสามสามห้านะคะ ส่วนสามนะคะ สามแอดก็จะให้สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามห้าห้าสาม สามห้ามีแล้วนะคะ สามห้าเปลี่ยนเป็นสามหกหกสามนะคะ สามหกหกสาม แล้วก็สามสองสองสามนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลก็จะให้หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า แล้วก็สามสามนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ สองห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง หกสามสอง แล้วก็หนึ่งห้าสามนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ